สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ ทางของมนุษย์ทำดีเพื่อไปอยู่ในสวรรค์ ทางของพระเจ้าอยู่ในสวรรค์แล้วทำดี ความแตกต่างระหว่างมุมมองของมนุษย์ และมุมมองของพระเจ้าเกี่ยวกับการทำดีและการเข้าสู่สวรรค์ ในมุมมองของมนุษย์ การทำดีอาจถูกมองว่าเป็นวิธีการที่จะไต่ขึ้นไปสู่สวรรค์ แต่ในมุมมองของพระเจ้า การเข้าสู่สวรรค์นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อในพระเยซูคริสต์และพระคุณของพระองค์ พระคัมภีร์บันทึกว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านความเชื่อ ไม่ใช่โดยการกระทำของเราเอง ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 8-9 ได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีของตัวเองในความรอดของตนได้ เมื่อเราได้อยู่ในพระคริสต์คือในสวรรค์ และเราได้รับการสร้างใหม่และมีชีวิตใหม่ในพระองค์ และพระองค์เข้ามาสถิตอยู่ภายในเราแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในเรา เสริมกำลังเรา สอนและนำให้เราสามารถทำดีได้ตามพระประสงค์ของพระเจ้า และแสดงผลของพระวิญญาณในชีวิตของเรา การทำดีจึงเป็นผลลัพธ์ของการที่เราได้อยู่ในพระคริสต์ในสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เงื่อนไขในการรอดจากความบาปเพื่อเข้าสู่สวรรค์ ดังนั้นการทำดีในชีวิตคริสเตียนเป็นการตอบสนองต่อความรักและพระคุณของพระเจ้า ไม่ใช่การพยายามที่จะได้รับความรอดหรือสถานะในสวรรค์ พระเจ้าอวยพระพรครับ